ค่ะพอดีอยากสอบถามว่าคุณป้าอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็อยู่ตั้งแต่เกิดนะ
อ๋อหลายปีนะคะ
จ้ะ
แล้วเจอปัญหาอะไรไหมคะอยู่ในชุมชนนี้มา
ปัญหาก็ ส่วนมาก จะน้ำท่วมแต่ปัญหาอย่างอื่นไม่ค่อยมีแล้วจะฝนตกแรง ตรงเนี้ยมันจะเป็นแอ่งเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วอยากให้พัฒนาตรงไหนเพิ่มอีกไหม แถวซอยนี้
ก็อยากให้พัฒนาที่แหละแต่ว่า
งบมาไม่ถึง
นั่นดิเขาก็ว่าจะนั่นถนนเพิ่มมันก็ยิ่งจะท่วมคือเก่าอะไรเพราะว่ามีอบตเนี่ยว่าเขาจะไปทำถนน
อืม
แต่ก็ยังไม่เห็นมาเลย
ค่ะ
นั่นแหละปัญหาคือน้ำท่วมอย่างเดียวเสียงดังเสียงอะไรก็ไม่นั่นหรอกเพราะว่า บ้านเช่าอะไรนี่เขาก็เงียบ
ปัญหาทางด้านขยะมีไหม
อ๋อ
ขยะโกงมีได้แต่เขา ไม่มีปัญหาดอกมันเราก็ไปทิ้ง ก็ถังมันน่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าก็ไม่เคยต่างพวกไม่นั่นน่ะเอาจะไปเก็บไปทิ้งกัน
แล้วคุณป้าเวลาน้ำท่วมคุณป้าแก้ไขปัญหายังไงล่ะคะ
ก็เก็บของขึ้นไปข้างบนที่สูงไง
ก็คือต้อง
อย่างเดียวเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าฝนตกแรงแรงต่อกันน่ะต่อเนื่องกันน่ะมันไหวไม่ทันเพราะตรงนี้มันเป็นต่ำน่ะ
อ๋อ แล้วคุณป้าอาศัยกันอยู่กี่คนนะคะ
ก็นี่อันนี้น้องสาวเขามาเขามีบ้านอยู่นู่นแต่เขามาขายลูกชิ้นกันนี่กับบ้านแม่ไง
ค่ะ
แล้วมีตอนน้ำท่วมมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยไหมคะหรือว่าไม่มี
ไม่มี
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 ก็ส่งไปเร็วถ่ายไปเร็วถ่ายไปก็ลงรูปอะไรก็ถ่ายส่งไปมันก็แกไม่ตก
แล้วคุณป้าขายของอยู่ตรงนี้มันทำเลดีไหมคะ
ก็ขายได้อยู่
อ๋อค่ะ
มีอะไรอยากบอกกับ ทางที่เผื่อแบบจะเข้ามาช่วยเหลือตอนน้ำท่วมไหมคะ
ก็อยากให้เขามาช่วยอยู่เลยแต่มันก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลย
อืมค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้า